สวัสดีค่ะ พบกับทีเด็ดขอบลูกหนัง by เจ๊ดาวสายบวกนะคะ ประจำวันอังคารที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะสำหรับเมื่อวานนะคะ ต้องกราบขออภัยนะคะ ไม่ได้มาให้ทีเด็ดกันพอดีติดธุระด่วนนะคะ วันนี้กลับมาแล้วนะคะอ่ะก่อนอื่นเราไปดูกลุ่ม วี พี เมื่อคืนกันก่อนนะคะ เมื่อคืนดาวแนะนำไปสองคู่นะคะ ก็กินเต็มไปทั้งสองคู่เลยนะคะ เสร็จธุระปุ๊บรีบกลับมาให้ทีเด็ดปั๊บเลยนะคะ เมื่อคืนนี้ก็บวกบวกกันไปนะคะ ยินดีกับสมาชิกในกลุ่มด้วยนะคะ ส่วนใครสนใจเข้ากลุ่มเนาะ แอดไลน์หาดาวได้เลยนะคะ ดี ดับเบิลยู เก้าเก้าสองห้า นั่นเองค่ะ วันนี้ทีเด็ดที่หยิบมาฝากกันนะคะ ก็จะเป็นคู่ระหว่าง แบล็คเบิร์น โรเวอร์ส นะคะ พบกับ มิลล์วอลล์ค่ะ เตะกันเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีนะคะ ในอังกฤษแชมเปี้ยนชิพนั่นเองค่ะ ราคาเปิดมาที่ปอ ราคาต่อปอนะคะ วันนี้ดาวมีเทคนิคการคัดราคาปอมาฝากกันนะคะสำหรับบอลต่อราคาปอนะคะ หรือว่าราคาเสมอครบครึ่งนั่นเองนะคะ เทคนิคที่หนึ่งเลยนะคะ ต้องเป็นทีมเจ้าบ้านเท่านั้น อันนี้นะคะ เน้นว่าเป็นเจ้าบ้านเท่านั้นนะคะ แล้วราคาปอเปิดมานะคะ เจ้าบ้านน้ำดำ บอลรองน้ำแดงนะคะ ส่วนสำคัญเลยคือราคาที่สามค่ะ ราคาเสมอนะคะ จ่ายบอลต่อไม่เกิน ศูนย์จุดห้าห้า นะคะ บอลต่อมาแน่นอน ถ้าเจอราคาแบบนี้นะคะ ใส่บอลต่อได้เลย ดาวค่อนข้างมั่นใจว่ายังไงบอลต่อมาแน่นะคะ เทคนิคที่หนึ่งเป็นทีมเจ้าบ้านเท่านั้นนะคะ เปิดมาราคาปอจ่ายเจ้าบ้าน น้ำดำ จ่ายบอลรองน้ำแดง ส่วนสำคัญคือส่วนที่สามค่ะ ราคาเสมอจ่ายไม่เกิน ศูนย์จุดห้าห้า นะคะ อ่ะ อันนี้ฝากกันไว้ด้วยสำหรับเทคนิคนี้ชอบก็ตาม ไม่ชอบก็สวนได้เลยนะคะ บอลลูกกลมๆ ไม่มีอะไรแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะคะ เทคนิคที่ดาวนำเสนอก็เป็นเพียงหนึ่งแนวทางหนึ่งความคิดเห็นเท่านั้นนะคะ ส่วนใครสนใจอยากรับทีเด็ดเพิ่มเติมก็แอดไลน์หาดาวได้เลยนะคะ ดี ดับเบิลยู เก้าเก้าสองห้า เดี๋ยวดาวทิ้งรายละเอียดไว้ให้ใต้คลิปนะคะ วันนี้ฝากไว้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่พรุ่งนี้ วันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ